บอยรถบ้านสวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าแฟนเพจและผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกับพี่มาเช่นเคย ก็แปลว่ามีรถเข้าใหม่ซึ่งมาแนะนำแต่วันนี้แบรนด์ที่จะมาแนะนำต้องบอกว่าเป็นแบรนด์ยอดฮิตอีกเหมือนเช่นเคย แต่วันนี้เขาเปลี่ยนลุคมาเป็นในส่วนของโตโยต้ากันบ้าง เพราะว่าหลายครั้งเนี่ยเราเอาอีซูซุมาแนะนำกันแล้ว แต่วันนี้รุ่นที่เราจะมาแนะนำเนี่ยต้องเป็นคันนี้เลยกับเจ้า TOYOTA HILUX REVO เครื่องยนต์ สองจุดสี่ อี นะ แต่คันนี้เนี่ยไม่ใช่ E ธรรมดานะ เพราะว่าเขาเป็นตัว ที อาร์ ดี Sportivo อ่ะต้องบอกว่า เอ๊ะ พี่ไม่ใช่ ที อาร์ ดี แล้วมันแตกต่างจากตัวที่เป็น สองจุดสี่ อี ทั่วไปยังไง อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยในส่วนของตัวรถนะ ไฟหน้า multi-reflector เหมือนกัน นี่นะ กระจังหน้าโครเมียมตัดด้วยสีดำเปียโนแบบนี้ มีไฟตัดหมอกคู่หน้า แต่จุดต่างที่บอกว่าพอเขาเป็นตัวคันนี้นะ เป็นตัว ที อาร์ ดี Sportivo เขาในส่วนของตัวล้อนะสังเกตเลยนะครับ ตัวล้อเนี่ยตัวสีเขาจะเป็นออกเหมือนสีทองนะ สีเทาแบบนี้เลยมาพร้อมกับโลโก้โตโยต้าตัวยาง ต้องบอกว่ายางใหม่ๆติดรถแบบนี้นะ โอเค ในส่วนความพิเศษจุดอื่นก็จะเป็นตัวสปอยเลอร์ด้านข้างแบบนี้ ที่มีเฉพาะในรุ่นที่เป็น ที อาร์ ดี Sportivo เท่านั้น นี่มีสปอยเลอร์รวมถึงตรงนี้สปอยเลอร์กระบะ แล้วมาพร้อมกับคำว่าโลโก้ ที อาร์ ดี Sportivo นี่แบบนี้เลย แล้วก็ในส่วนของสติกเกอร์นะ ถ้าตัวทั่วไป สองจุดสี่ สองจุดสี่ เจ นะ ก็จะไม่มีสติกเกอร์จุดนี้ บางคนเอาไปติดหลอกได้ แต่สิ่งที่หลอกไม่ได้คือสปอยเลอร์ แล้วก็ในส่วนของภายในนะครับ อย่างนี้นะ กันชนหลังรุ่นนี้ไม่ได้เป็นกันชนแบบอลูมิเนียม แต่จะเป็นกันชนแบบนี้นะครับ เป็นสปอยเลอร์กันชนมาพร้อมกับโลโก้ ที อาร์ ดี เหมือนเดิมนะครับ แบบนี้เลยนะ ให้ความสวยเป็นสไตล์สปอร์ต แต่ได้ลุคแบบกระบะเอาไว้ใช้งานกันได้นะครับ ในส่วนของภายในมาเปิดแล้วเดี๋ยวพี่ไปเปิดฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวผมไปเปิดฝั่งนู้นให้ดูนี่นะ รุ่นนี้เป็น Smart Cab หรือ Cab เปิดได้อะคำว่าตัว ที อาร์ ดี ก็คือภายในตัวเบาะจะเป็นสีดำตัดด้วยดิ้นด้ายสีแดง ตัวลายเบาะเนี่ยจะเหมือนลาย Kevlar แบบนี้ พร้อมกับตัวโลโก้คำว่า ที อาร์ ดี ซึ่งจะลอยสังเกตได้นะลอยอยู่ตรงนี้ ที อาร์ ดี บางคันเนี่ยก็ติดที่เบาะติดที่ตัวพักเบาะ แต่รุ่นนี้เนี่ยเขาจะติดที่ชายเบาะแบบนี้เลยนะปรับนิดนึงอ่ะเดี๋ยวเดินอ้อมไปน้องแอดมินรอฝั่งนี้เลย
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com
ตัวภายในไม่ว่าจะเป็นในส่วนของนี่นะคอนโซลหน้าของเขาก็จะมีตัวลาย Kevlar ตัดด้วยตัวลายเขาเรียกว่า piano สีแดงนะครับแบบนี้เลย ให้ความโดดเด่นเป็นสไตล์สปอร์ตเฉพาะของตัวของเขาโดยเฉพาะ ในระบบความปลอดภัยก็จะมีถุงลมนิรภัยสองจุดพวงมาลัยหน้าแล้วก็คอนโซลหน้าของผู้โดยสาร เครื่องเสียงนะครับรุ่นนี้ก็เขาบอกว่ายังไม่เป็นตัวจอทัชแบบตัว Revo รุ่นใหม่ๆนะครับแต่ของเขาจะมีในส่วนของ เชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือได้เหมือนกันนะครับรองรับในส่วนของ ยู เอส บี นะช่อง เอ ยู เอ็กซ์ ได้เหมือนกันเลยแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ การใช้งานคันนี้เนี่ย ตัวรถเป็นปี สองพันสิบหก ใช้งานอยู่เพียง เก้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด กิโลเท่านั้น เรียกได้ว่าใช้งานไม่เยอะ เอาไปใช้งานกันต่อได้ยาวๆเลยในส่วนของราคาขายนะอ๋อยังไม่ได้แจ้งปีไปนะครับรุ่นนี้เนี่ยเขาเป็นตัว Revo นะ สองจุดสี่ อี ที อาร์ ดี Sportivo ปี สองพันสิบหก ราคาขายอยู่เพียง สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทแต่ถ้าคุณนะครับเลือกผ่อนดอกเบี้ย นะพิเศษตลอดอายุสัญญาก็จะอยู่เพียงเดือนละ แปดพัน กว่าบาทแต่ถ้าเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นใครสนใจอยากจะได้เจ้าคันนี้เนี่ยไปใช้งานไปสร้างรายได้หรือเอาไปใช้วิ่งในชีวิตประจำวันก็ได้เลยนะครับสนใจสามารถติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับที่เบอร์ทางช่องทางเพจด้านล่างหรือทักมาถามเพจก็ได้ว่าเอ๊ะสนใจอยากจะ ทำสินเชื่อเจ้าคันนี้ต้องทำยังไงแล้วก็เงื่อนไขที่มีทำยังไงได้บ้างโอเคนะครับวันนี้ขอแนะนำแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยว คันต่อไปครั้งต่อไปมีรุ่นไหนเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ